อย่างนะครับ ตัวอย่างนี้เป็นเรื่องของงานติดตั้งอะคูสติกปรีแอมป์งานทำเฟรตนะครับ งานทำเฟรตคืองานเปลี่ยนเฟรตนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนเฟรตเป็นช่วงนะครับ เฟรตสึกจากการใช้งานการเสียหายค่อนข้างหนักนะครับ เฟรตสึกแล้วก็มาฟ้องที่ตัว fretboard ด้วยนะครับ fretboard ก็เป็นหลุมเป็นร่องลงไปนะครับ แบบนี้แก้ยากนะครับ แก้ยากแล้วก็เปลี่ยนยากด้วยนะครับ เพราะว่าเรากดเนี่ยเราใช้เครื่องกดเฟรตลงไปนะครับ เฟรตเนี่ยมันต้องได้รัศมีความโค้งได้ radius กับตัว fretboard ถ้า fretboard มันบุ๋ม fretboard มันเกิดปัญหา นั่นแสดงว่าเราจะทำ radius ไม่ได้นะครับ มันต้องใช้การกดกับการอัดเฟรตเข้าไปเป็นแบบพิเศษนะครับ แล้วก็การติดอะคูสติกปรีแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็มีขั้นตอนการติดที่พิเศษด้วยนะครับอะคูสติกปรีแอมป์ที่จะติดเข้าไปเนี่ยจะเป็นระบบ piezo ระบบ piezo จะวางเป็นแนวเส้นตรงนะครับ แต่ข้อน่าสังเกตคือตัวนี้เป็น2 saddle นะครับ เพราะฉะนั้นต้องแก้บริเวณ2 saddle ตัวนี้ใหม่นะครับสำหรับการติดตั้งอะคูสติกปรีแอมป์